เขาบายเซ็นทรัลสาขาชลบุรีสวัสดีครับ ผมวิริยุทธ์ศรีรักษานะครับ แบรนด์ พี ซี Hisense นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการขาย ที วี Hisense หนึ่งสามสาม นะครับ วันนี้เราจะมาชมทีวีที่ขนาด หนึ่งร้อย นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็คือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วของ Hisense นะครับ ให้ชื่อรุ่นว่ารุ่น เลเซอร์ ที วี นะครับ เลเซอร์ ที วี นะครับของ Hisense นะครับ รองรับระบบ Smart ที วี แบบ สี่ เค ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับระบบปฏิบัติการ VIDAA ห้าจุดศูนย์ นะครับ ระบบปฏิบัติการ VIDAA ที วี เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการของที่ Hisense ได้เป็นผู้คิดค้นของเขาเองนะครับ ระบบ VIDAA ที วี เนี่ยข้อดีคือนะครับ เป็นระบบ Smart ที วี ที่มีค่อนข้างเล่นอินเทอร์เน็ตค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่ามีระบบป้องกันรักษาข้อมูลของคุณลูกค้าด้วยนะครับ กรณีที่คุณลูกค้าใส่ password อีเมลของคุณลูกค้าเนี่ย ตัวนี้จะมีป้องกันการข้อมูลรั่วไหลด้วยนะครับ แล้วก็ VIDAA ที วี เนี่ยจะมีความเร็วระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันของอ่าตัวของ เลเซอร์ ที วี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ยรองรับระบบ Smart ที วี ที่เป็นระบบ สี่ เค ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าตาของ VIDAA ที วี นะครับ ที่เป็นระบบ ห้าจุดศูนย์ นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย แอปพลิเคชันหลักๆที่ติดตั้งมาให้กับตัวทีวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Netflix นะครับ Prime Video YouTube นะฮะ ไอซี ViuTV ตัวนี้นี่มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลเซอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ จะรองรับสัญญาณที่เป็น Wi-Fi ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องต่อไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือว่า Digital ที วี นะครับ ตัวของ Laser ที วี หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วของ Hisense นะครับ ตัวนี้มีช่องต่อมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับที่คุณลูกค้านะครับ อยากได้ทีวีที่ไซส์ใหญ่ๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว ไปตั้งเหมือนเป็นโรงหนังที่บ้านนะครับ ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับเราเวลาที่เรารับชมทีวีนานๆ ทีวีของ Hisense เนี่ยมันจะมีหมวดเขาเรียกว่าป้องกันระบบแสงสีฟ้านะครับ แสง ยู วี นะฮะกรณีที่เรารับชมผ่านตัวทีวีนานๆตรงนี้นะครับ จะไม่ทำให้สายตาเราแห้งนะครับ หรือว่าแสบตาใดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวทีวีนะครับรองรับ สี่ เค แล้วนะครับ และระบบเสียงก็รองรับเป็นระบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วของ Hisense ตัวนี้การรับประกันนะครับ เรารับประกันถึง สาม ปีเต็มเลย แล้วก็มีศูนย์บริการนะครับ ไป service ให้คุณลูกค้าฟรีได้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทีวี หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ ที่รองรับระบบ สี่ เค นะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าตัวจริงนะครับ ที่เขาบายเซ็นทรัลสาขาชลบุรีชั้นสองได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอบคุณมากครับ